ของสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ แรกว่านี้ที่ห้องประชุมเมืองคนดีชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีข้าราชการส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนเข้ารวมค่ะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเริ่มจัดกิจกรรมในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 โดยตั้งขบวนที่ตำบลเข้านิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอพุนพินอำเภอท่าช้างอำเภอไชยาและอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นจะส่งต่อธงตราสัญลักษณ์ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องนี้นะกระทรวงมหาดไทยก็ได้ดำเนินการจัดโครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ของทุกจังหวัดนี้ได้มีส่วนรวมในการแสดงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการปฏิบัติบูชาน้อมนำแนวทางในการดูแลสุขภาพพลานามัยโดยการออกกำลังกาย โดยกิจกรรมดังกล่าวก็จะเป็นการเดินวิ่งและก็ปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติเส้นทางละ72คันรวม10เส้นทาง
ค่ะ
720คันนะครับส่งต่อไปยังทุกจังหวัดและก็เคลื่อนขบวนธงตราสัญลักษณ์จากทุกภูมิภาคเข้ามายังกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ค่ะ
เพื่อนำขบวนเชิญคนโทนามศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ
ก็คือวันที่ 12 นี่แหละนะ
ครับผม
ที่จะผ่านที่สุราษฎร์ธานี
ใช่นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างทางนะถ้าภาคใต้บ้านเราก็จะมีซ่องเส้นทางก็คือฝั่งอ่าวไทย
ค่ะ ค่ะ
กับฝั่งอันดามันนะก็เริ่มวิ่งกันมาแล้ว ฝั่งอ่าวไทยก็เริ่มจังหวัดชายแดนใต้นะอันดามันก็เริ่มที่จังหวัดสตูลส่งต่อกันมาเรื่อยๆและก็เนี่ยแหละวันที่12ก็จะมาถึงที่สุราษฎร์ธานี
อืม ค่ะ
นะครับก็ไปรวมกิจกรรมกันได้ไม่ใช่แค่บ้านเรานะจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับผม
ค่ะ